พวกเราชาวไทรย้อยพิทยาคม สง่างามสมอดทนเข้มแข็ง ดังต้นไทรย้อยหยัดยืนกล้าแกร่ง โอบอ้อมอารีเหมือนชีวีของพ้องเรา การศึกษา
โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 39 ตั้งอยู่หมู่ที่ 17 ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันบริหารงานโดยผู้อำนวยการ นายชวลิต พันเหล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 20 คน นักเรียน จำนวน 230 คน เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 6 ห้อง และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 6 ห้อง มีแผนการเรียนวิทย์คณิต จำนวน 3 ห้อง แผนการเรียนศิลปภาษา จำนวน 3 ห้อง ทวิศึกษา แผนกช่างยนต์ ช่างเชื่อม และคหกรรม มีอาคารเรียนรวม 2 หลัง สีประจำโรงเรียนคือ สี เหลือง ฟ้า ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาพัฒนาคน สร้างคนพัฒนาชาติ โดยส่งเสริมคุณธรรมความพอเพียงและมีจิตอาสา ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ อยู่อย่างพอเพียง ภายใต้จุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม 4 ข้อ คือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะชีวิต และมีทักษะอาชีพ โดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง วัด และชุมชน มีนายสมเกียรติเกรียงไกรอนันต์ นายกเทศมนตรีตำบลไทรย้อย เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม มีเครือข่ายผู้ปกครอง และครูโรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ร่วมกันวางแผนให้คำปรึกษา และให้การสนับสนุนเงินทุนการศึกษาและวัสดุอุปกรณ์ ในการส่งเสริมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม จัดการศึกษามีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ตระหนักในคุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม บนวิถีปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ โรงเรียนไทรย้อยพิทยาคม ยังได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งมีมาตรการ 5 มาตรการ และกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ได้แก่ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน มีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวจำนวน 12 ห้อง อยู่ในระดับดีเด่นคิดเป็นร้อยละ 95 และมีแนวทางการจัดการเรียนรู้บูรณาการยาเสพติดทุกกลุ่มสาระ ส่งเสริมนักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม กีฬา ดนตรีนาฏศิลป์ อาชีพ ทักษะชีวิต จิตสาธารณะ การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ การบูรณาการการเรียนการสอน การรณรงค์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรม To be Number One และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา ดำเนินการคัดกรองนักเรียนรายบุคคลโดยใช้เครื่องมือ SDQ คิดเป็นร้อยละ 100 มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และรายงานผลการสุ่มตรวจเดือนละ 1 ครั้ง หรือภาคเรียนละไม่น้อยกว่า 4 ครั้ง มีการคัดกรองจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า คิดเป็นร้อยละ 100 และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด สารเสพติดต่อหน่วยงานต่างๆ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่นๆ มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง มีการดำเนินการติดตั้งตู้เสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีเครือข่ายด้านการเฝ้าระวังปัญหาด้านยาเสพติดและอบายมุข ได้แก่ ลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด นักเรียนแกนนำ ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ตำรวจ ทหาร เจ้าหน้าที่สาธารณสุข แพทย์ พยาบาล มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์แผนงาน โครงการและกิจกรรม มีคณะกรรมการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว มีห้องปฏิบัติกิจกรรม ได้แก่ ห้องศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น ซึ่งได้รับความร่วมมือและประสานงานจากผู้ที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และมีการกำกับติดตามการประเมินผลโครงการ และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2559 ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2560 จากกระทรวงศึกษาธิการ สิ่งที่โรงเรียนและชุมชนภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งคือ ปัจจุบันมีนักเรียนได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษาต่อเนื่องจนจบระดับปริญญาตรี จำนวน 4 ราย คือ 1. นางสาวรุ่งนภาบุญชู นักเรียนทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2560 2. นางสาวชยุดาเกิดเที่ยง นักเรียนทุนการศึกษามูลนิธิสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชน จังหวัดพิษณุโลก 3. นางสาวรัศมีดาวจันทร์ศรี นักเรียนทุนการศึกษาทุนเสริมสมองประจำปีการศึกษา 2562 รุ่นที่ 37 จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ได้รับการสนับสนุนจากเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ 4. นางสาวหยาดรินรอดอิน นักเรียนทุนการศึกษาต่อเนื่อง SYS Education Fund ประจำปีการศึกษา 2562 จากบริษัทเหล็กสยามยามาโตะ ร่วมกับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน เราชาวไทรย้อยพิทยาคม มุ่งพัฒนานักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ดำเนินชีวิตตามค่านิยม 12 ประการ และสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ยั่งยืนตลอดไป
ชุมชนมีส่วนร่วมช่วยสรรสร้างเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีพให้ยืนยง เหลืองฟ้างามสง่าเด่นตระหง่า